นะครับวันนี้กระผมไก่เฮงข้ออนุญาตถ่ายรูป แล้วก็โพสให้เครือญาติเพื่อนไทยได้ชมปราสาทตาเมือนตอนนี้กระผมกำลังเดินไปข้างบนครับนี่คือจะไป ไปตัง ไว้นะครับทางขึ้นปราสาทตาเมือนธม ตาเมือนธม อ่านี่ก็ทุกท่านเชิญชมตามกับผมครับคือทางไปเดินไปเรื่อยๆนะครับ ขออนุญาต อัดรูปถ่ายรูปลงอยู่ใน channel YouTube ชื่อ Guide Khmer นะครับ แล้วก็จะไปข้างบนกับผมไก่เฮงข้อบรรยายประวัติภูมิหลังต่างๆนะครับก่อนไปถึงข้างบนนะครับขอเรียนเชิญตามกับผมไก่ เฮงครับจะไปข้างบนจะมีอะไรชมบ้างครับเชิญชมตามกับผมไปเรื่อยๆนะครับ ครับครับตอนนี้กำลังจะเดินเท้าไปนะครับไม่ใช่เดินเดินขาครับเดินเท้าเท้าไปข้างบนนะครับตอนนี้ก็มีการพัฒนาสร้างทางขึ้นโดยคอนกรีตนะครับแขมนเรียกว่า เพลาเปตงเพ <laughs> ลาเปตง อันนี้คือทางคอนกรีตขึ้นไป ปราสาท ตาเมือนธมข้างบนนะครับ ก็มี วิวทิวทัศน์อันสวยสดงดงามในหน้าฝนนะครับขอเชิญ ไปกับกระผมนะครับ ขอบคุณครับนี่คือทางขึ้นไปปราสาทตาเมือนธมนะครับแล้วก็ ผลคือเป็นภูเขาที่เชื่อมกับภูเขาดงระนะครับ <laughs> วันนี้จะมีพระมีญาติโยมพุทธบริษัทจะเข้ามา เต้นรำถวายที่ปราสาทตะมันธมนะครับมีคุณแขมนครับทางผู้ใหญ่ทางเด็กทางสาวทั้งเยาวชนนะครับ ในกระทงชาติกัมพูชานะครับ มาในนี้คือเอ๊ะมันเต้นกันได้ป่ะบานทอดต้วงเจียดขมายยังเตียดบ่า <laughs> บานช่วยเคลียร์เตียดเฮ้ยนี่นิสัยหมอม มาข้างช่วยเคลียร์เตียดเลย อ๋อខ្ញុំថតនេះអត់បានទេ
ខាមកអត់កើតទេ
បាទអត់កើតដោយសារខ្ញុំថតវីដេអូ បាទចិត្តមកចាំតិចខ្ញុំខ្ញុំខ្ញុំបិទនេះសិនทุกท่านนะครับวันนี้กระผม ไกเห็นนะครับขออนุญาตถ่ายรูปที่ทรงเครือญาติเขมรไทย อยู่ใน ประเทศกัมพูชากับประเทศไทยนะครับเป็นเครือญาติกันเป็นพี่น้องกันเป็นเพื่อนกันนะครับแล้วก็ ถ่ายรูปที่สองไปให้พี่น้องเป็นที่ระลึก ในการศึกษาเราเรียนภาษา ไทยภาษาเขมรและวัฒนธรรมประเพณีเพราะเราเป็นเพื่อนกันบาน ดีนะครับมันมีอะไรที่ทะเลาะเบาะแวงเลยนะครับฉะนั้นแล้วก็ทุกท่าน ก็โปรดชมตามกระผมไกเห็นครับนี่คือปราสาทตาเมือนธม เป็นปราสาทแห่งหนึ่งที่ถูก สร้างขึ้นในรัชสมัยของพระเจ้าสุริยะ วรมันที่หนึ่งกับพระเจ้าอุทัยทิตยวรมันที่สองมีรูปแบบศิลปะเขมรแบบคลังแบบบาปูนะครับฉะนั้นแล้วก็ทุกท่านเชิญชมทางอัธยาศัยนะครับ ตามอัธยาศัยนะครับทุกท่านนะครับ แล้วก็กระผมจะถ่าย เป็นวิดีโอคลิปส่ง อยู่ใน channel YouTube ชื่อ Guide Khmer นะครับที่ให้ญาติพี่น้องคนเขมรคนไทยหรือเขมรบุญเขมรลางเขมรกลางเขมร ทั่วโลกได้ชมศึกษา เราเรียนนะครับ จะภูมิหลังและประวัติความเป็นมาของปราสาทแห่งแห่งนี้นะครับ ตอนนี้ครับข้างบนนี้จะมีอะไรบ้างขอเรียนเชิญตามกระผมไก่ เหงเข้าไปข้างบนนะครับ โอเคนะครับนี่คือปันทีเล็กตอนนี้กระผมจะขึ้นไปข้างบนแล้วครับ ครับตอนนี้กระผมจะขึ้นไปข้างบนเพื่อจะถ่าย ถ่ายรูปต่างๆของปราสาทแห่งนี้นะครับเพื่อ ส่องให้ญาติพี่น้องเป็นเครือญาติกันเขมรไทยนะครับดีมาก ตอนนี้ผมก็ไปข้างบนแล้วครับ ว้าว ว้าวสวยงามมากเลยครับ นะครับ ว้าว นะครับ บาปริเมตจันสวัสดีครับทุกท่านนะครับตอนนี้ขอเชิญชมครับปราสาท ตาเมือนธมนี้คือเป็นปราสาทที่มี ระเบียงคด อยู่ล้อมรอบที่ถูกสั่งขึ้น มาจากศิลาทรายสีชมพูกับหินทรายนะครับตอนนี้ก็สวยงามมาก ทุกท่านก็สามารถชมกับกระผม ว่าไก่เฮงนะครับจะได้มาถ่ายรูปอยู่ที่นี้เพื่อโพสต์อยู่ใน YouTube Channel ชื่อ Guide Khmer ทุกท่านก็โปรดช่วย subscribe ให้กับผมด้วยนะครับปราสาทตาเมือนธมนี้ถูกสร้างขึ้นในรัชสมัยของพระเจ้า สุริยวรมันที่หนึ่งกับพระเจ้าอุทัยทิยวรมันที่สองในต้นศตวรรษที่สิบเอ็ดกลางศตวรรษที่ สิบเอ็ดนะครับรูปแบบศิลปะเขมรคลังกับบาปูนทุกท่านก็เชิญชมตามกระผมไก่เฮงตามอัธยาศัยนะครับ นี่เป็นภาพที่ระลึกเป็นอนุสาวรีย์ สวยงามมากเลยครับ ตอนนี้ครับทุกท่านสามารถชม เสวลึงสวยัมภู เสวลึงสวยัมภู เป็นเรื่องที่ออกเดะขึ้นเองตามธรรมชาติเลยครับ <laughs> แล้วก็เชิญชมตามกระผมเก่าไพดาเข้าไปข้างในนะครับจะเห็น เสวลึงสวยัมภูหรือ เสวลึงที่ออกเดะขึ้นเองตามธรรมชาติในตรงนี้นะครับ เสวลึงใหญ่มากเลยครับนี่นี่ตรงนี้ ทุกท่านชมนะครับ ปราสาทนี้ปัจจุบันมีที่ตั้งอยู่ในบ้านตำบลแสนเจยตำบลโคกมอน อำเภอบันเตียอำเภอจังหวัดอุดรมีชัย พระราชอาณาจักรกัมพูชาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ นี่ทุกท่านก็ชมตามอัธยาศัย ตอนนี้ครับเชิญชมนะครับ โอเค อ่าสวยงามมากเลยครับ อ่า ทีนี้จะมีท่อระบายน้ำด้วย ปราสาทนี้มี ปรางสามยอด ยอดข้างล่างสองยอดข้างหน้าอีกยอดหนึ่งนะครับ สวยงามมากนะครับ ก็นี้คือห้องสมุดบรรณาลัยสุวรรณบุรี วันนี้ก็มีคนเขมรมาเที่ยวเยอะเลยครับ ขออนุญาตทุกท่านพี่น้อง ชมตามอัธยาศัยนะครับตรงนี้คือปราสาทตาเมือนธม นี่สวยงามมากเลยครับ สวยงามมาก นะครับ ครับครับตอนนี้กับผมถ่ายรูปมาบรรยายเป็นภาษาไทยเลยครับให้ทุกท่านพี่น้องเป็นเครือญาติเขมรไทยได้ชมวิดีโอคลิปของขผมไก่เฮนะครับ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึก <laughs> เป็นที่ระลึก ให้พี่น้องคนเขมรคนไทยได้ชมนะครับภูมิหลังของปราสาทแห่งนี้ เป็นปราสาทที่สุดๆงดงามที่มีระเบียงคดที่สร้างมาจากหินแหลงกับ หลังคาแล้วก็ปรางปราสาทก็สร้างมาจากหินใสด้วยนะครับตอนนี้ทุกท่านก็เชิญชมตามจะใส่นะครับตามภูมิหลังของปราสาทแห่งนี้นะครับปราสาทตาเมือนธม เป็นปราสาทหนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นในสมัยของพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่งกับพระเจ้าอุทัยทุติยวรมันที่สองนะครับ อยู่ตอนศตวรรษที่สิบเอ็ดกลางศตวรรษที่สิบเอ็ดในรูปแบบศิลปะคลังกับบาปูนนะครับตอนนี้ก็กรุณาทุกท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายนะครับเครือญาติเขมรไทยเชิญชมตามอัธยาศัยนะครับปราสาทแห่งนี้สวยงามมาก ตั้งอยู่ใน บนยอดเขาพนมดงระนะครับปราสาทที่สร้างหันหน้าไปทิศใต้ไปห้าที่เมืองนครธมนะครับ
พูดเล่น
ครับครับตอนนี้ก็ทุกท่านได้ชมระเบียงคดอยู่ที่ปราสาทตาเมือนธมตาเมือนธมนะครับแล้วก็ได้ชมเป็นวิดีโอคลิปของขพมไก่ เฮนะครับ จะได้ถ่ายส่งเฟซอยู่ใน YouTube Channel ชื่อไก่เขมรนะครับ ทุกท่านเชิญชมตามอัธยาศัยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกท่านพี่น้องเครือญาติเขมรไทยได้ชมวิดีโอคลิปของกระผมไก่เฮนะครับก็ตามอัธยาศัยนะครับขอบคุณมาก โอเค ครับครับนี่คือเป็นยอดปราสาทตาเมือนธมนะครับอันสวยสดงดงามที่ถูกสร้างขึ้นมาจากศิลาทรายกับศิลาแลงนะครับ ที่ตั้งอยู่ในบนภูเขาดงระแล้วก็ปราสาทนี้สร้างหันนาไปทิศใต้ไปห้าเมืองนครหลวงนครธมนะครับ อ๋อในเชิญชมตามอัธยาศัยนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็เชิญชมตามอัธยาศัยนะครับนี่คือระเบียงคด และ ประตูด้านทิศ ตะวันตกของปราสาทตาเมือนธมนะครับทุกท่านได้ชมนะครับตอนนี้ก็ผม จะถ่ายวิดีโอคลิปแล้วก็จะเข้าไปถ่ายศิลาจารึกเขมรอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ตอนนี้ครับ
ច្រៀងបទពង
นี่ครับด้านนี้นะครับ
អើយចូលចាំជាងថា
นี่ครับขอเชิญชมตามอัธยาศัยนะครับ นี่คือเป็นวิวทิวทัศน์ ระเบียงคดล้อมรอบปราสาทตาเมือนธมนะครับมีรูปแบบศิลปะเขมรคลังกับบาปูนนะครับ นี่ครับ ข่าวๆที่นาซี่ได้มานะครับนี่คือเป็นศิลาจารึกที่จะได้จารึกบนครอบประตูในห้องสมุดหนึ่งนะครับ แต่นาศิลามะที่ข้างล่างนี้ถูกลบโดยการสึกรอธรรมชาติไปแล้วนะครับจะเห็นในข้างบนนิดเดียวเท่านั้นนะครับ นะครับขอเชิญชมตามอัธยาศัยนะครับนี่คือระเบียงคดอย่าง สวยสดงดงามนะครับที่กระผมจะถ่ายให้ทุกท่านได้ชมนะครับไม่เฉพาะแต่คนเขมรก็ตามนะครับคนไทยก็ตามนะครับชมตามอัธยาศัยของกระผมนะครับ นะครับตรงนี้คือสวยงามมากนะครับที่ปราสาทตาเมือนธม เป็นปราสาทอันสวยสดงดงามที่ตั้งอยู่บนหลังข้าวพนมดองระหรือหมายว่าพนมดองแรก เป็นปราสาทอันสวยสดงดงามนะครับขอบคุณมากทุกท่านได้ชมวิดีโอคลิปของกระผมไก่ไก่เฮนะครับ